และในที่สุด rank ของผมก็เดินทางมาที่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต้มกันแล้วครับทุกคนครับ ซึ่งเหลืออีกเกมเดียวเนี่ยผมก็จะขึ้น rank มาสเตอร์กันแล้วครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดเกมแรกของวัน ถ้าผมเปิดเกมแรกชนะปุ๊บนะครับบอกเลยว่าบวกยับยับแน่นอนทุกคน มาดูซิว่าอุ้มเมอร์จะรอดหรือเปล่า โอเคครับผม solo rank ตึงๆแบบเราต้องโชว์ครับผมราชาโซโล่ชื่อใหม่ของผม กับเต้าหู้เมอร์นะฮะ เฮ้ยไม่ใช่นะฮะรักเต้าหู้ฮะโอเคครับผมฝากกันกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่อาวุธก่อน เตรียมพร้อมครับอาวุธของผม พร้อมใส่แว่นด้วย เชิบเนี่ยใส่แว่นปิดบังความหล่อเฉียบเพจซูเปอร์ไก่ Shop ขายดี มีรหัส Free Fire สวยๆราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึง หนึ่งพัน เป็นต้นไปนะครับ รับซื้อรหัสหลักร้อยนะครับจนถึงหลักหมื่นนะครับ งบไม่อั้นนะครับผมทักมาเยอะๆได้เลยนะครับ เพราะว่าทางเพจเนี่ยขาดแคลนรหัสเยอะมากนะครับ ทักไปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่สนใจเพจซูเปอร์ไก่ Shop นะครับผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถกดลิงก์นี้แล้วทักไปได้เลยนะครับผม ใครที่แบบว่าต้องการเงินนะครับจะเอารหัสมาขายก็ได้นะครับ หรือว่าใครอยากได้รหัสนะครับผมก็มาซื้อได้นะครับที่เพจซูเปอร์ไก่ Shop ขายดีเลยนะครับผมเอาเลยครับทุกคนครับสายการบิน airline ครับถึงเครื่องจะส่ายแต่คุณไม่ตายเพียงลำพังแน่นอนครับเพราะวันนี้เนี่ยผมจะลงไปตายกับทุกคนด้วยครับผมอืมซึ่งผมใส่ skill ใหม่มาแล้วนะครับเป็นเซต combo ที่แบบว่าทำให้เราเนี่ยเวลาฆ่าได้นะครับเลือดเรามันจะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับเซตนี้คือแบบแจ่มเลยทุกคน แจ่มแมวแน่ๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเกมนี้เนี่ยผมจะไปโดดฝั่งเกาะแก้วแล้วกันนะโดดท้ายเครื่องไปเลยนะครับผมจะเล่นให้มันแบบชัวร์ที่สุดนะครับ เอาละครับผมก็ถึงเวลาที่เราจะต้องโดดแล้วนะครับผมจังหวะนี้ลุยกันเลยดีกว่าไปเลยเฮ้ยผมไม่ได้เอา skill นกมาทุกคน ชิบหายแล้วครับด้านบนมีตัวฮะ ยังไงครับผมจังหวะนี้ skill นง skill นกไม่มี จะขึ้น rank master เขาหรือเปล่าผมบอกเลยว่าเล่นเกมทุกครั้งมันต้องมีอุปสรรคครับผมอุปสรรคในรอบนี้ช่างแบบลำบากมากโอเคแล้วได้ทางหน้าของ เอส เค เอส เอ้ยไม่ได้ปืนเปิดไปหนึ่งทีเปิดเปิดอีกเอ้ยอย่า อย่าเพื่อน อย่าเพื่อนเอ้ยมันเล่นสแปมนี่ว่ะ เฮ้ยเม็ดเดียว เม็ดเดียวผมเกือบตาย แป๊บนึงครับทุกคนครับผมจะตายแล้วครับผม ผมลืมใส่นกมา พันยาวก่อนนะจังหวะนี้นะ พี่ผมลืมใส่นกมาเลยครับจบเลยครับจังหวะนี้ผมต้องรีบไปหาไอวอลก่อนแล้วไม่งั้นผมตุยแน่นอนเพราะว่ามันจะมีอีกตัวนะครับที่อยู่บนฟ้านะ โอเค กล่องยาไม่มีเลยจังหวะนี้ เดี๋ยวเกมนี้เล่นใน ซี แปดสิบ โชว์แล้วกันนะทุกคนนะงั้นหัวแบบทีละเม็ดเลยนะครับผม นี่ไงผมไม่ได้ใส่ skill นกมาจริงด้วยครับทุกคนครับมันเป็น skill ปลาไกลครับอุ้ยจบเลยว่ะ ต้องไม่ใส่ skill นกแล้วครับทำไมน็อกเตอร์บินนี่ทำแบบนี้กับผมวะ โอ้โหแม่งน็อกเตอร์มินนี่เล่นผมแล้วว่ะทุกคน ต้องจัดการน็อกเตอร์มินนี่แล้วครับผมต้มเป็ดกันเลยไหมคืนนี้ น้องๆกินต้มเป็ดกันไหมครับ ทุกคนที่ดูผมอยู่กินไหมต้มเป็ด ด็อกเตอร์มินนี่แบบเล่นผมซะแล้วว่ะทุกคนโอเคได้ปืนซองชาร์จมาหนึ่งกระบอกครับ ไป เอ็ม โฟร์ หรอเฮ้ย เอ็ม โฟร์ กับชิปว่ะ มันต้องจัดแล้วปะ มันต้องจัดแล้วปะครับ เดี๋ยวผมไปแลก ice wall ก่อนนะทุกคนนะ ตอนนี้เราไม่มี ice wall เลยนะครับผม ไปทุกคน ไปครับ ice wall เนี่ยได้มาเจ็ดลูกครับ สวยจัดนะฮะ อัพ เอ็ม โฟร์ ด้วยครับ เลเวลสอง ตอนนี้คนเหลือสามสี่ว่ะ เกมอาถรรพ์นะครับ ผมบอกเลยคำว่าอาถรรพ์ไม่มีอยู่จริงบนโลกนี้ไว้ทุกคน เดี๋ยวทุกคนตอนนี้เนี่ยผมจะต้องหา เอ็ม โฟร์ ชิปอีกอันนะครับผม เพราะว่าถ้าผมได้ชิปนะ ผมจะเป็น เอ็ม โฟร์ เลเวลสามนะครับ และเวลายิงเร็วเนี่ยก็คือแบบรัวมากนะทุกคน โอเค อุ้ยเจอว่ะ พูดปุ๊บเจอปั๊บ นี่แหละครับ เขาเรียกว่าคนมีบุญฮะทุกคน สวยเกิน ตอนนี้ scope ยังไม่มีนะ วงบีบกับเราด้วยว่ะ อุ้ยด้านหน้ามีตัวหวัสดีครับสุดหล่อ ไอวอลไปก่อน ไอวอล ไอวอลก่อน ไอวอลก่อน อย่า อย่าเพื่อนอย่า อย่าวิ่งมา อ้าว เรามีปาระเบิดไกลนะ เรามีปาระเบิดไกลนะ นายรู้จักเปล่าปาระเบิดไกลอ่ะ นายรู้จักเปล่าปาระเบิดไกลแล้วตรงนี้เข้าไป อุ้ยไม่ดาวฮัลโหล เดี๋ยวจะเชื่อ อีกลูก อีกลูกก่อน โอ้เรียบร้อยไปหนึ่งที รักเต้าหู้นะ โยนไป อุ้ยดีนะเนี่ยที่เรามี skill ปาระเบิดไกลนะครับ แต่ถ้าโดดพลาดต้นเกมก็คือจบนะทุกคนนะ ยังดีนะครับที่เราโดดไม่พลาดนะครับผม เกือบตุยเหมือนกัน เจอแม่นางเฉิงตู่คนนี้ฆ่าไปครับ เหมือนผมจะเห็นเกาะสามตรงไหนวะ ถ้าจำไม่ผิดเกาะสามน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงบ้านฟ้านะทุกคนนะ แล้วตอนนี้เรามีเหรียญสองร้อยนะครับ ขาดอีกไม่กี่ร้อยก็จะได้นะ อุ้ยเลือดเราโคตรเยอะเลยว่ะ เลือดอย่างเยอะครับ โอเคได้เกาะสามตรงนี้ครับ เลือดร้อยโอ้ยนึกว่าร้อยหกสิบนะ ที่จริงมันร้อยเท่าไหร่เนี่ยร้อยห้าสิบนี่ว่ะ ดูผิดดูผิดทุกคน ไปฮะ ไอวอลมีน้อยด้วยนะเกมนี้นะ เหมือนจะเจอศึกหนักแล้วว่ะผม ไอวอลก็มีน้อยครับ เดี๋ยวผมขี่รถเข้าวงเลยแล้วกันนะทุกคนนะ คนเหลือยี่สิบหกคนนะครับ ซิ่งรถเลย ไปครับ สปอร์ตน้อยคอยรักครับ แฮ่สปอร์ตน้อยนะฮะ อันนี้มันเป็นสปอร์ตหน้าตู้นะทุกคนนะ ไม่ค่อยแบบรุนแรงเท่าไหร่อุ้ยไอวอลเก็บก่อนครับ ทรัพยากรเรามีน้อยครับ ต้องเก็บให้เยอะครับ ไปลุยกันต่อ เฮ้ย อันแน่บางอาจเปิดเราเหรอเพื่อน เปิดคืน เปิดคืนแบบมีโปรไปหนึ่งที ยังไม่ดาว กระโดดป่าไม้หนึ่งที อุ้ยอยู่ตรงข้างน้ำครับทุกคนครับ อยากลงยัดเลยว่ะ อยากลองเชิงกับตัวนี้สักหน่อยอะครับน้องๆ อ้าว อ้าวโผล่หัวไปดิ เอาวิ่งครับ เหมือนจะเป็นตัวเป็นด้วยครับ อ้าว แต่งตัวเป็นหรอ แต่งตัวเป็นหรอ โดนหัว หัวแตกแค่นั้นแหละ ยืนรอแค่นี้ก็เสร็จไปดิครับ รู้จักเปล่าแดงแป๊ดอ่ะ เนี่ยไม่รู้จักแดงแป๊ดซะแล้วครับทุกคน ไปครับ ฟาร์มของต่อ อุ้ยของเยอะด้วยครับปล้นให้หมด มียงมียา อุ้ยชิปอย่างเยอะทุกคน เยอะจริงว่ะ อุ้ยเดี๋ยวเล่นซองยาวโชว์ดีกว่าเกมนี้ เดี๋ยวทุกคนเห็นผมเล่นซองชาร์จแล้วนะ มาฮะ ซองยาวได้เวลาเฉิดฉาย โชว์ตึงหน่อยแล้วกันนะสำหรับซองชาร์จของเรา เอ้ยไม่ใช่นะฮะซองยาวนะพูดผิด ของอย่างฟูเลยว่ะทุกคน มังอาจกล้าเปิดเรานะครับเมื่อกี้นะ กลับไปนอนแดนในพื้นเลยนะอุ้ยแล้ววงบีบตรงนี้ว่ะไงดีวะ ผมต้องรออยู่ตรงสะพานเนี่ยเลยนะครับถ้าวงแบบนี้นะ ถ้าวิ่งไปก็อาจจะเสียเปรียบอยู่ดีนะทุกคนนะ แต่ต้องแบบว่าแอบรถไว้นะครับโอเคผมได้ที่แคมป์แล้วเว้ยทุกคนผมจะขึ้นไปแคมป์ด้านบนตรงนี้นี่แหละที่แคมป์ผม ปึ๊บนี่เป็นไงแล้วก็นอนตรงนี้โอเค ไม่น่าจะมีใครเห็นเรานะ เฮ้ยด็อกเตอร์มินี่มันบังผมว่ะ ไม่นะด็อกเตอร์มินี่ของเรา งั้นผมนอนตรงนี้แล้วกันไปครับ เกมสุดท้ายครับที่จะขึ้น rank master ของเราครับไม่มีคำว่าพลาดแน่นอนเกมนี้ผมนั่งแคมป์ไปเลยเพื่อความชัวร์มากที่สุดทุกคนเอาละครับทุกคนครับตอนนี้เหลือสิบแปดคนครับผมหวังว่าจะไม่มีใครเห็นเรานะ คือแบบนอนรอเลยทุกคนคือแบบนอนชิวๆนะครับ อยู่ริมหาดทรายนะเป็นไงตรงนี้มันใกล้หาดทรายด้วยนะครับทุกคนครับมีทะเลให้โดดด้วยนะ โดดไปบอกเลยว่าขิดแน่นอนครับไม่รอดครับทุกคนครับโดนคนยิงนะ หรือไม่ก็อาจจะโดนแบบปลาฉลามฆ่าไปแดกนะครับในน้ำนะเออไม่ใช่ละอ่าแล้ววงบีบตรงผมครับแบบนี้ก็สวยดีครับน้องผมบอกเลยถ้าใครวิ่งเข้าฝั่งสะพานก็คือตุยผมหมดครับไม่มีคำว่ารอดครับทุกคน รอดักเอาคิวก่อนแล้วกัน เชื่อผมเลยว่ามีตัวโหดสลิงแล้วก็ตรงสะพานแน่นอนครับ อย่างนี้ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทุกคนครับ ตึ๊ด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 อ่าแล้วมีตัวขี่รถมาแล้วครับด้านหน้าครับแล้วเปิดไฟตรงนี้ครับแล้วยังไม่โดนครับรอรอ รอสองเอ้ยอย่าไปจากเราอย่าไปนะ โอ้โหแล้วขี่ไปแล้วครับผมไม่มีเยื่อใยต่อกันและกันเลย โอ้โหไม่นะ คนนี้มันกล้าขี่รถทิ้งผมวะทุกคน ถ้าผมมีรถมอเตอร์ไซค์นะผมขี่ตามไปแล้วเสียดายว่ะ ต้องไปดักเข้าวงก่อนครับไม่งั้นผมก็จะตุยอีกลายนะครับ ต้องเข้าไปยืนวงก่อนทุกคนเพื่อความชัวร์ครับ เราต้องใช้ skill ของ step ราชาโซโล่ครับและด้านหน้าครับแล้วเหมือนจะเจอเลยครับผม จอดรถไว้ตรงนี้แล้วก็เสร็จพี่ดีครับน้องอุ้ยแล้วรถเหมือนจะพังด้วยนะทุกคนนะ น่าจะไปแคมป์สักที่หนึ่งนะแถวๆนี้นะครับผม รอเลยรอเลย แต่ขอยิงรถให้พังก่อนแล้วกันนะ โอเครถได้พังปะ เรียบร้อยครับรถพังไปหนึ่งดอกครับตรงนี้ครับ อยู่ไหนเพื่อนออกมาซะ และของเนี่ยเอ้ยและด้านหน้าครับแล้วเหมือนจะเจอเลยครับโล่งๆเลยครับตรงนี้ครับแต่คนเหลือสิบเอ็ดว่ะ ถ้าผมพลาดตอนนี้คือไม่คุ้มแน่นอนอ่ะได้เจอเลยครับด้านหน้าครับตรงนี้สโคปมาแล้วยังไม่โดนครับแล้วเขาเหมือนจะยิงหน้าผมครับ อืมเขาหลบดีว่ะต้องปล่อยว่ะ โอ้ เอ็ม พี ห้า อี โว ด้วยทุกคน ตึงเกินปุยมุย เวลามีตัวมาข้างๆครับแล้วปาดไปตรงนี้ครับหนึ่งทีครับโป๊ะโป๊ะเรียบร้อยครับตั้งไอวอลมาก่อนครับด้านหน้ามีอีกครับสโคปไปยังไม่โดนไอวอลมาอีกรอบเก็บไอวอลก่อนครับทุกคนครับ เว้ยเว้ยลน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  โอเคครับตรงนี้ครับขอเล่นซองชาร์จครับแต่เราเล่นซองยาวครับทุกคนครับ เดี๋ยวซื้อโดรนก่อนแป๊บนึงนะทุกคนนะตาล่าเนี่ยสังหารโอเคมาให้หมดครับจังหวะนี้ครับเดี๋ยวตาล่าไปขึ้นฝั่งสะพานครับฝั่งสะพานมีตัวครับตัวหนึ่งครับ แล้วเขายิงใครวะทำไมผมไม่เห็นวะอ๋ออยู่ใต้เนินครับแล้ววิ่งนะครับตรงนี้ครับโอ้โหแต่ยิงไม่ได้ครับเหมือนจะหลบได้เฉยครับ เราต้องวิ่งเข้าไปครับตรงนี้ครับเก็บ อี คิว ครับปาดเข้าไปโอ้โหแล้วยังไม่โดนครับแล้วเรามีระเบิดหนึ่งลูกกำก่อนกำก่อนกำก่อนแล้วปล่อยตดเข้าไปปึ้มโป้งโดนเต็มๆครับตรงนี้ครับเจ็ดสิบสามหน่วยปาดเข้าไปหนึ่งทีแล้วยังไม่ได้สงสัยต้องปล่อยตัวนี้ไปก่อนครับทุกคนครับ ไปวิ่งก่อนเหมือนเขาจะลงไปตรงริมเขื่อนนะครับริมเขื่อนนะตรงนี้นะ นี่ไงอยู่สักที่เลยครับหาก่อนไม่มีแฮะ ไม่ก็อยู่ในน้ำทะเลนะครับทุกคนครับน่าจะแอบอะไรทักอย่างอยู่ แต่ด้านหน้าบนสะพานของเรามีตัวครับทุกคนครับแล้วเหมือนจะกระโดดลงน้ำนะครับผมโอเคเรารู้ตำแหน่งแล้ว ลงน้ำตัวหนึ่งบนสะพานตัวหนึ่งครับตรงนี้ครับและยิงเข้าไปครับหนึ่งทีครับแล้วโดนหัวไปหนึ่งเมตรครับเปิดอีกครับแล้วเขาตั้งให้วอลมาก่อนอีกด้วยว่าหลังก่อนเดี๋ยวผมจะตายคนนึง ลุกมาหนึ่งทีครับหลังเข้าครับทุกคนครับ วิลบาเลตด้วยครับโอ้โหแล้วบาเลตด้วยครับอย่างนี้ครับไอวอลครับสองลูกครับเปิดเข้าไปหนึ่งทีครับ หลังผมยิงเหรอวะ อย่านะเพื่อนอย่า เราขอร้องอย่านะเพื่อนเรายังไม่อยากตุย ไปก่อนครับตรงนี้ครับหนึ่งทีครับ ชุบมาหนึ่งหล่อครับ นี่ไงด้านหลังผมมาแล้วครับผม ต้องรอเปิดมันก่อนครับไอตัวนี้ครับ ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยครับทุกคนครับ แล้ววิ่งแล้วครับผมอุ้ยแต่ยิงไม่ได้ว่ะตรงนี้ว่ะ ยิงเหลี่ยมนี้ไม่ได้ครับทุกคนครับแล้ววิ่งแล้วครับด้านหน้าฮะโอ้โหแต่ยิงไม่ได้จริงต้องจุกไปอีกฝั่ง แล้วเปิดไปตรงนี้โอ้ก็ยังไม่ได้อีกอย่านะเพื่อนอย่ายิงเรา ตรงนู้นห้ามยิงเราเด็ดขาด ไอวอลมาก่อนทุกคนผมไม่งั้นผมจะตุยผมต้องหลบตรงนี้ก่อนโอเคหลบไปก่อนครับทุกคนครับ โหแล้ววงอยู่ตรงสะพานครับเล่นยากจะจัดครับบอกเลยครับต้องใช้โดรนเลยครับผมโดรนหนึ่งอันมาก่อน โอเคฝั่งห้องน้ำมีนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนครับ อ่ะแล้วเหมือนจะวิ่งแล้วครับผมผมขออีคิวได้ไหมโอ้โหหลบหลังต้นไม้ครับแล้วยิงไม่ได้ครับหนึ่งทีแล้วเปิดไปอีกหนึ่งตรงนี้เจ็บมากครับทุกคนครับวิ่งอีกวิ่งอีกโอ้โหแล้วหลบได้เฉยครับเหลือจะเชื่อครับทุกคนครับ เป็นไปได้ยังไงครับดอกนี้ครับ สงสัยต้องวิ่งจุกลงเลยครับผมจังหวะทีเผลอครับที่มันไม่เห็นฮะ วิ่งลงไปครับตรงนี้ครับ สวยฮะ สวยครับพี่สวยครับ โอเคแล้วเหมือนจะมีตัวอยู่บนสะพานครับแล้วก็ตรงข้างๆนี้ครับหนึ่งตัวครับต้องเปิดตัวนี้ก่อนครับผมตรงข้างๆไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่ด้านใต้ครับแล้วเจอแล้วครับหนึ่งตัวครับแล้วตะโขกเข้าไปครับแล้วยังไม่ได้ครับตรงนี้ครับ ยังไงวะเพื่อน จะเล่นกับเราจริงเหรอ อุ้ยโดนครับโดนครับถ้าโผล่มาหนึ่งทีก็คือตุยครับโป๊ะหนึ่งทีครับอย่างนี้ครับมาอีกครับมาอีกครับมาอีกครับบอกเลยครับว่าตุยครับเดี๋ยวจะเชื่อครับลงน้ำไปก่อนครับทุกคนครับเพื่อความชัวร์ของเราครับ โอเคเก็บยาให้ยก สวย เราได้ปืนซองควงครับ ขึ้นมาก่อนตรงนี้เราต้องพันยาก่อนครับมีตัวอยู่บนสะพานนะครับ รอจังหวะครับยังไงเขาก็กระโดดครับโอ้โหระบาเลยครับยิงกันไปตรงนี้ครับ ใส่กันอย่างโหดครับ สุดจะทนครับ อ่าดักฟรีครับที่หนึ่งมาชัวร์ดอกนี้ผมบอกเลย แล้วมีโดนอีกอันนึงครับผมรอครับรอจังหวะครับ วงบีบและเตรียมโดดนะเพื่อนนะเจอกันครับ รอยิงฟรีๆครับอุ้ยอะไรนะนึกว่าคนครับไม่ใช่คนครับอ่าเรียบร้อยครับแล้วบาเล็กครับเก็บไปครับตัวด้านบนครับ กระโดดลงมาคือเสร็จผมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวในตาล่าสังหารข้ารอเจ้าอยู่นะ ตั้งได้ป่าวะตั้งไม่ได้นะครับผม รอจังหวะครับไม่มีคำว่ารอดแน่นอนครับตัวนี้ฮะกระโดดเดี๋ยวเพื่อนรออยู่นะ อ่าเราเหมือนจะกระโดดแล้วครับตรงนี้ครับ เตรียมตัวกระโดดลงน้ำนะครับเพื่อน อ้าวภารกิจล้มเหลวครับหมดเวลาก่อนฮะเดี๋ยวเตรียมตัวกระโดดลงมานะครับผมรออยู่นะครับเขาไม่เห็นผมกระโดดปึ๊บ ปึ๊บหนึ่งทีกระโดดดิ กระโดดเอาไม่กระโดดครับ เอาแล้วลงมานะครับตรงนี้แล้วกันโคโน่ไปก่อนครับแล้วเปิดอีกหนึ่งทีครับเรียบร้อยครับชนะไป มาดิครับ ผมบอกแล้วครับว่าอาถรรพ์มันไม่มีอยู่จริงสำหรับบูมเมอร์ มาดูกันครับทุกคนครับล้างอาถรรพ์ได้หรือเปล่าไป เกมแรกของวันนะครับทุกคน ชึบรอ เฮ้ย เรียบร้อยทุกคนเราขึ้นแรงมาสเตอร์แล้วครับผมตบมือ เป็นการขึ้นครั้งแรกประจำซีซั่นยี่สิบเจ็ดของเรานะครับทุกคนครับโอ้โหกว่าจะขึ้นได้ครับเหลือจะเชื่อครับทุกคนครับถามจริงฮะไปครับผมนี่นะรางวัลแรงมาสเตอร์มีอะไรบ้างโอเคได้ละ สวยจริงๆครับผมเกมนี้นะครับจบอันดับที่หนึ่งนะครับได้มาทั้งหมดหก kill นะครับ damage หนึ่งพันแปดร้อยนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนชื่นชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย